สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งจ้า มื้อนี้แม่นุชนี่เลยแม่นุชนั่งอยู่ข้างนอกจ้า อากาศดีดีมื้อนี้ประมาณ แปดเก้า องศา แม่นุชก็เลยได้โอกาสออกมาขุดดินเตรียมแปลงปลูกผัก มื้ออื่นจะปลูกผักกับสองสาวจ้ะ แล้วก็สามีก็ต่ออันแทรมโพลีนให้สองสาวไว้กระโดดเนาะ อากาศดีๆ อากาศดีๆจ้ะมื้อนี้ดนๆอากาศ อากาศทั้งนอร์เวย์จะดีแบบนี้กะเริ่มอากาศเริ่มอุ่นขึ้นกะเดี๋ยวมื้ออื่นแม่นุชก็จะปลูกผักเนาะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยจ้า ไปจ้า
If you love me, I'll be waiting at home. But if you don't, don't lead me on. If you want me, tell me. I need to know. But if you love me, don't let me go. Well, I'm just a simple man, I'm really no mystery. What you see is just what I am. I make my way in the world and I can make it alone. But if you love me, don't let me go. 'Cause there's a whole lot of men right here with a whole lot of love to share. My mom and daddy raised me right. Tip your hat, son, and be polite. There's someone for everyone. We need to have some faith. Well, God has a plan, so let him do his thing. But if you go again this time, take your memories out of my mind.
แดดดีๆเก็บบรรยากาศข้าง นอกให้เบิ่งจ้ะ สามีก็กำลังต่อแทรมโพลีนให้สองสาวกระโดดอยู่เนาะ
Just walk away.
ใกล้จะแล้วละจ้ะ เหลือขึ้นอันนี้ก็ขึ้นตะข่ายก็เรียบร้อยแล้ว ส่วนแปลงผักของแม่นุชก็เรียบร้อยแล้ว เตรียมพร้อมปลูกมื้ออื่นเนาะ เดี๋ยวแม่นุชไปถ่ายให้เบิ่งจ้ะแปลงผักเนาะ
I need you.
ไปเบิ่งแปลงผักกันจ้ะ นี่จ้า แปลงดอกไม้ที่แม่นุชปลูกไว้ก็เริ่มบานแล้วเนาะจ้ะ นี่ เป็น เป็นดอกไม้ตระกูลดอกลิลลี่อิหยังประมาณนั้นเนาะ แม่นุชก็บ่แน่ใจว่าชื่อดอกอิหยัง เดี๋ยวมาเบิ่งนี่จ้ะ แปลงผัก แปลงผักแม่นุชก็เตรียมพร้อมไว้ เดี๋ยวมื้ออื่นวันหยุดก็จะพาสองสาวปลูกเนาะ นี่จ้ะ แม่นุชต้องเอาง่าไม้เอากิ่งไม้ปิดไว้จ้ะ เพราะว่าถ้าว่าซั่นน่ะ อั่น แมวจะมาขี้ใส่จ้ะ นี่ แม่นุชก็เอาขี้เถ้าปรับดินความเป็นอันกรดด่างอิหยังก็ว่ากันไปบ่รู้ว่ามันอันใช้ได้บ่ดอก เฮ็ดไปทั่วทีปยังว่า อันนี้ก็จะเป็นแปลงสะระแหน่จ้ะ สอง สองแปลงสุดท้ายตรงนู้นจะเป็น เอ่อ สตรอเบอรี่จ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็จะเริ่มปลูกผักกันกะ มื้อนี้ก็จะเรียบร้อยประมาณนี้แปลงผักของแม่นุชเนาะจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่เริ่ม เริ่มแตกขึ้นมาแล้วจ้ะ อากาศอุ่นๆ เดี๋ยวแม่นุชอันมื้อนั้นก็ไปร้านขายต้นไม้ก็ลืม ลืมซื้อขี้ฝุ่นมาใส่แหม ลืมซื้ออันพวกปุ๋ยคอกพวกอันนี้เนาะ ขี้งัวอิหยังมาใส่จ้ะ นี่แปลงผักของเรา สวนก็ยังจัดบ่ทันแล้วจ้ะ ย้ายมาอยู่กะบ้านก็ อยู่ไปซ่อมไปคือว่านั่นล่ะจ้ะ เพราะว่าเป็นบ้านเป็นสวนเก่าเนาะ ก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปจ้ะ เดี๋ยวอีกสองสามมื้อนี่จ้ะ แดดดีดอกไม้ต้นนี้ก็จะบาน นี่สวยมากจ้ะดอกอันนี้ เป็นสีชมพู เนี่ยจ้ะ อีกมื้อสองมื้อนี่ล่ะแม่นุชว่าเดี๋ยวมันก็บาน แตกต่างกันกับหน้าหนาวแบบลิบลับเลยจ้ะ อันนี้ที่แม่นุชปัก อันปักไม้น้อยๆไว้ อันนั้นก็แม่นุชปลูกอันดอกไม้ที่เฮ็ดคลิปให้เบิ่งไปคลิปที่แล้วอะเนาะจ้ะเนาะ นะคะ เดี๋ยวหันหน้าไปเบิ่งสามีว่านางต่อแทรมโพลีนไปฮอดไสละ
Well, I don't wanna be on the mic with all these words that I think are right. And I'm a child of details. And when I pin it, it's heads, not tails. Don't you think I lick my wounds? Played this game and played the fools. Don't you think that I C'est la vie?
จ้า นี่เลยเรียบร้อยแล้ว อากาศดีๆเนาะก็พาออกมาข้างนอกเนาะจ้ะ มื้อนี้แม่นุชก็ลำลาไปพร้อมกับนี่ล่ะจ้า กับคลิปเฮ็ดสวนแล้วก็ต่อแทรมโพลีนให้สองสาวเนาะก็ถ่าแค่สองสาวกลับมาว่าจะเซอร์ไพรส์บ่ก็โอเคจ้า มื้อนี้แม่นุชก็ฝากไว้เลยกันแล้วกันนะคะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ฝากเข้ามาอันแนะนำติชมนะคะ ก่อนจากไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จ้า มื้อนี้แม่นุชไปละจ้า บาย บายค่ะ